นี่แหละครับ หลังจากที่ เปลี่ยนแล้ว <coughs> เปลี่ยนขาแล้วครับ บ่พอครับ มันแคบไปหน่อยครับ <coughs> มันหนีออกได้ครับ ต่อตัวกันแล้ว เปลี่ยนแล้วครับบัดนี้ เอารุ่นนี้แหละ บ่ต้องออกเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสิเอาฮังมันออก ให้มันเข้ากับกระโปครับ นั่นเลยเข้ากระโปตอนนี้ ไปเอามาเมื่อวาน นี่ก็มื้อที่สอง นี่แหละครับ ฮ้าน ก็แล้วแต่ผู้ใดที่สะดวกออกแบบแบบใด กว้างคูณยาวคูณสูงก็นี่แหละครับ ของผมก็สูง 70 บวกขาอีก 20 หนึ่ง แล้วก็ความกว้างนี่ 50 ทางนี้ 80 ความยาว 80 ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน สองฮังแรก นี่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวแม่มันเหี่ยวก่อน สิรัดเขาอีก เลยพอได้ตัดเด้อครับ นี่ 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 เอานี่ละ ตอกฝรั่งนี่ละ ขี้คร้านมาเจาะ มาซี่ฮูมาอิหยัง ก็มันมีแล้วครับ ตอกผมใส่ประจำแล้วครับ ตอกฝรั่งนี่ เคเบิลไทนี่แหละ เคเบิลไทนี่แหละ ภาษาปากีสเพิ่นเอิ้นจั่งซั้นเด้ ผมเอิ้นแต่ตอกฝรั่งเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งให้ไม้มันหดลงอีกก่อน อาจสิได้เสริมแล้วก็เดี๋ยวสิรั้งเขาอีก บ่ตัดหัวมันล่ะ บ่ได้เฮ็ดไปโชว์ผู้ใดดอก นี่เน้นใช้ไม่เน้นโชว์ เราทำตามใครเมื่อไหร่จะเท่ ว่ามันว่า นี่บ่หมด เอ้า ก็ออกได้จั่งใดก็ นอกจากสิจากเครื่องลงรางเท่านั้นตั๊ว ออกข้างบ่ได้ดอก มันกว้าง มันบ่ถึง เอาบ่หยัง ออกได้ก็เปลี่ยนใหม่ ใหญ่กว่านี้อีก กะละมังเท่านั้นละบัดนี้นะ นี่ครับ เนี่ยมัน <coughs> กระดงกระดูก ที่ไม่โลด แต่มันจัดการของมันเอง เดี๋ยวผมทะเลาะกับมันแต่มื้อเช้าไปแล้ว เดี๋ยวสิค่อยๆเอาออกเรื่อยๆครับ นี่แหละ รู้สึกว่ามันก็สิเริ่มสำรวจแล้วครับ <coughs> นี่ <coughs> นี่ครับ นี่มอเตอร์เวย์ก็เฮ็ดให้แล้ว เห็นบ่นี่ พุ้นนะ เอาไม้ก่ายแล้วเสียบเข้าปล่องปั๊บ เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งต่อไปครับ นี่ถือว่าทดสอบคอกแรกครับ คอกแรก จะถ้าติดตาม EP ต่อไป สวัสดีครับผม